สิบทส่วนมหาสมัยยสูตรเอวามีสุตังเอกังสมยังภะควาสักเกสุวิหารติกะปีระวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตถิงปัญจามาเตหิพิกุสเตหิสเพเหิวะอระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตูหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภะควันตังทัศนายาพิกุสันคันจะ อัอะโขจตุนนางสุทธาวาสกายิกานางเทวานางเอตททโหสีอายังโขภควาสักเกสูวิหรารติกปีราวัตุสมิงมหาวเานมหาัตาพิขูสังเคนะสัตทิงปัญจามเตหิพิกูสเตหิสพเพเหิวอะอรหันเตหิทัสหิจโรลกธทาตูหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัศนายาพิขูสังคันจะยันดู ยานูนะมายามปีเยนะพระขวาเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตตวาพระขวโตสันติเกปจเจกคาถาพาเสยามาติอัถโขตาเทวตาเสยยถาปีนามาภะลวาปุริโสสัมมัญชิตตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาหังสามินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสสุ เทเวสูอันตระหิตาพระควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัังสูเอกมันตังติตาโขเอกาพระควาพระควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตตามหาอิมังธรรมสมัยยังทักขิตาเยวะอปารา ชิตตาสังคันติอัฏโคอปาราเทวตาอภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะระพิขาโวสมาทหังสูจิตตังอัตโนอุชุกะมากังสูสาราธีวาเนตานิฆาเหตตาวาอินทะริยนิรักขันติปันทิตาติ อัตโคอัปาราเทวตาภักควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเขตวาขีลังเขตวาปลรีคังอินทขีลังโอหัจามเมชาเตจรันติสุทธาวิมาราจักขุมาจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอัปาราเทวตาภักควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิีเยเกจีสัตทางสารนังคตาสนเตขมัต ขามิสันติอปายาภูมิงปาหายามานุสังเทหังเทวกายังปรีปูเรศสันติติอัทโขภควาภิกขูอามันเตสิเยภูเยนะพิขเวทัสสุโลกธาตูสูเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัศนายะพิขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอหสูงอตีตามัทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระควันตานางเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาอหีสูงเสยยะถาปีมายหังเอตระหีเยปิเตภิกขเวพระวิสันติอนาคตามัทานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีพระวันตานางเอตาปรมาเยวะเทว,เว,วตาสันนิปฏิตาภวิสันติเสยยะถาปีมมยหาหังเอตระหีอาจิกิสมิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตายิสมิพิกเวเทวกายานางนามานิเทศส,สมิพิกเวเทวกายานางนามานิตังสุนาธาสาธุกังมนาสิกรโรธาภาสิสมิตีเอวม พันเตติโคเตพิกูพระควโตปัจจสโสสูงพระควาเอตาทวจรสิโลกามนุกัสสามิยถาภูมมาตะทะสิตาเยสิตาคิลิพะรังปหิตตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสัลลีนาโรมหังสาพิสามพุโนโอทาตามะนาสาสุทธาวิปัสันนามานาวิลา พินโยปัญจัสเตยตวาวเนกาปิลวัฒเวแต่ตอาอมันตยิสัทธาสาวเกศาสนีรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณถาพิขโวเตจ่าอาตาปมักกรุงสุตวาพุทธศาสานังเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสานัทสนังอภเปเกสตามัทธคุงสหัสังอัาสตาริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทธสูงอภเปเกนันตามัทธขุงสะ ทีสาสพาพุตาอหุงตันจัสัพพังอภินญายะวะวะกิตตวานะจักขุมาแตโตัวอมันตยิสัทธาสาวเกศสาเสนระเตเทวกายาภิกกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามีคิลาเหอนุปุพโสสัตตาสหสาวยาขาภุมมากาปิละวัถวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน โมทานาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวานางชะสาหาสาเหมวตายาขานานต,ตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสัสสิโน โมทามนาอภิการมุงพิกขูนางสมิติงวะนางสาตาคิราติสหัสายขานานตาวันิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวันนวันโตยสัสสีโนโมทามนาอภิการมุงพิกขูนางสมิติงวะนางอิเจเตโสราสสหัสสายขานานตาวันิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวันนวันโตยะสัสสีโน โมทามนาอภิการมุงพิกขูนางสมิติงวานางเวศามิตาปัญจสตายขานานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิการมุงพิกขูนางสมิติงวานางกุมพิโลราชาฆหิโกเวปุลัสสานิเวสนังพิญโยนางสตตาสหัสสังยขานางปยิรุปปาสติกุมพิโลราชาฆหิโกโสปาคาสมิติงวานางปุริมันจัติสังราชาทตารัทโถภาษาสติ คันธพานังอาทิปติมหาราชายสัตส,ส,สิโสปุตตาปิตัสาพหาโวอินทานาามามหาพลาอิทิมันโตชุตติมันโตว,วันนาวันโตยสัสสิโนโมทมามนาอภิกามุงพิขูนางสมิติงวานงางทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติคุมพันธานังอาทิปติมหาราชายสัตส,ส,สิโสปุตตาปิตัสาพหาโวอินทนานามามหาพลา อิทธิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทามนาอภิกามมุงพิกขูนางสมิติงวานางปัจฉิมันจ่าทิสังราชาวิรูปโขปาษสาสตินาคานางอธิปฏิมหาราชายัสสัตสิโสปุตตาปิตัสสะพระหโวอินทนานามหาพลาอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทามนาอภิกามมุงพิกขูนางสมิติงวานางอุตตรันจ่าทิสังราชากุเวโร ตัสภาษาสติยักขานางอาทิปฏิมหาราชายสัส,สิโสปุตตาปีตัสสาพระหโวอินทานามามหาพลาอิทธิมันโตชุตติมันโตว,วันนาวันโตยสัส,สิโนโมทมานาอภิการมุงพิกูนางสมิติงว่านางปุริมาทิสังทัตตาตโถทักคีเนนาวิลุณหโกปัชิเมนาวิลูปะโคกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจัตุโรทิสาทัทธล,ลา,านาอัฏถังสุวเนกาปิรวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตาสหจันทนโนกามาเสษโถจะกินนูมันทุนิมันทูจะปนาโทโอปมามโยจะเทว,วสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทัพโหนโลราชาชโนสโพ อากูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชชาเอเตจันเจจราชาโนคันทพาสหาราชุพิโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิตติวานางอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหัตัชกากัมภรสัสตราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตรัฐาจาอาคูนาคายัสสิโน เอลาวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวะน,นางเยนาคาราเชสหาสาหรันติทิพาธิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวนามชัชป,ปตาจิตราสุป,ปนาอิติเตสนามังอภัยันตธานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมามะกาสีพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสารนามังกสูพุทธังชิตตาวชิรหัตเธนะสามุทังอสุราสิตาพาตาโลวาสาวะเสเตอิทิมโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมมจีสหะ สตันจา่าพลิตปุตรตานางสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนางลาหูพัธมุปาขมุงสมโยธานิพัฒนเตพิกขูนางสมิติงวะนางอาโปจ่าเทวาปัทวีจเตโชวาโยตธาขมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมโจายสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัจสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานตตะวนิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยสัจสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนางเวณทูจเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุลกิตาสุริยสูปุนิสาเทวาสุริยมาคูปุลกิตา นักขัตตานิปุรกขิตตวาอาคูมันทาวาละลหากาวาสูนางวาสโวเศธโถสโกรปาคาปุลินทโททเทสเตทัสทากายาสาเพนานตตาปาน,น,นิโนอิทิมันโตชุตติมันโตว,วันนวันโตยัสสิโนโมทามานาอาภิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางอัถาคูสหภูเทวาชาลมามคิสิขาลิวะลิทกาจะรโรชาจะอุม,มาปุพานิพาสิโน วรลุณาสหธรรมาจะอจจุตตาจะอเนชากาสุเลยาลุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทศเสเตทศธากายาสัพเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสัสสิโนโมธมานาอภิกามุงพิขูนางสมิตติงว่านาง สมานามหาสมานามนุษสามนุษย์สุตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมนโนปทูสิกาอัฐาคูหาโโยเทวาเยจารโอหิตวาสินโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสสัสินโนทเสเตทัสธากายาสัพเพนานตตะวนันิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวนณวันโตยัสสัสินโน โมทามานาอภิการมุงพิกูนางสมิติงว่านางสุกรากลุมหาอาลุณาอาคูเวคณาสาสหะโอทาตะไครหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักคนาสทามต,ตาหาราคาชามิสกาจายสัสิโนทนยังอาคาปัจจุนโนโยทิสาอภิวสติทเสเตทัศธา,ากายาสาเพนาณนตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิการมุงพิกูนางสมิติงว่านาง เขมียาตุสิตายามากัฏฐาจายัสสิโนสัมพิฏกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาติโนอาคูอัฐาคูปรนิมิตาท่เสตเททศทากายาสเพนานัตตะวันิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนโมทามนาอภิกามุงพิกูนางสมิติงวะนางสัตเถเตเทวานิกายาสเพนานัตตะวันิโนนามันวเยยะ อาคันฉ ok ุงเยจันเยสัตทิสาสหะปวุทธาชาติมัคขีลางโอคติน นามนาสวังทักขีโมคตร,รังนาคังจันทวังอสิตาติตังสพพาม,มาประมโตจ่าปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโรติสโจสจ่าโสปาคาสมิติงวานางสหสัสสพพามโรกานางมหาพรม,มาพิติสตัทติอุปาปาปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถาอิสราอาคูปันเจกวะสวัตติโนเตสันจ่ามัชโตอาคาหาลิโตบริวาลิโต เตจะัสะเพอภิกันเตสินเทเทเวสภพาม,มะเกมาเสนาอภิกามิปะสะัสการหัสามันทียังเอถาคันหาถาพันธทถาราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุนจิตาโกจินังอิติตามหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิป,ปานินาตรมาหัดจาสังสารากัตตวานาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปุจจทาวัตติสังกุโทอศัศยังวเสตันจัตสพังอภิญญายาวะวะคิตวานาจักคุมาตตออมันตยิสสัทาสาวเกสาสเนรเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกวเตเจเจอาตปมักกรุงสุตตวะพุทธศาสนสานางวีตาราเคหิป,ปากามุงเนรัง โลมัมปีอินเชย,ยุงสพเพวิชตัสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะนสุตาติสิบห้ามงคลจักกวานยายสิริทิติมติเตโชชยาสิทธิมหิตทิมหาคุณาปาริมิตะปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายะนิวารณสมัตถะสัพพะคะวะตวอรหตัตตสามาสัมพุทธะ ทวติงสมาหาปุริสารคานุภาเวนะอาศีตะยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัถุตารัสตามังครลานุภาเวนะฉพันนรังศิยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะ ทัศปารมิตานุภาเวนะทัศอุปปารมิตานุภาเวนะทัศปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธรรมขันทานุภาเวนะนวโลกุตรธรรมานุภาเวนะอัทถังคิกมัมคานุภาเวนะอัท สมาปฏิญานุภาเวนะฉลพิญญาณุภาเวนะจะตูจัตจตุสัจาณานุภาเวนะทาสาภรายาน,านุภาเวนะสัพพัญยุตญาณานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสาานัพพะปริตานุภา,าเวนะรัตนตะยสรรานุภาเวนะตุยหังสัพพะโลคโสกุปัทฐวะทุขโทมะ นสุปายาสาวินสันตุสภพะอันตรายาปีวินสันตุสภะสังกัปปาตุยหังสมิจชนตุทีคายุตาตุยหังโหตุสัตวัสาชีเวนะสังมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปปพัตตวนาภูมิคังคามหาสมุทธาอารักกาเทวตาสัทธาตุมเหออนุรักขันตุ พระวัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุถีพวันตุเตพระวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาสุถีพวันตุเตพระวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุถีพวันตุเต บทพระวัตุสับอวยพรสัพพมงคลนักขัตยักขาภูตานางปาปะขหานิวารนาปริตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตเทเวนักขัตยักขาภูตานางปาปัขหานิวารนาปริตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตยักขาภูตานางปลาปัขหานิวารนาปริตัสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตทเวบท นักขัดตยักษ์สวนไล่นักสัตว์ยักษ์และพูดผีสิบหกพัทเทกรัตคาถาอตีตังนาณาวาคะเมยะนัตปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทธะตีตามปะฮีนันตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัดฐาตถาวิปัสสติอาสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะนุพรูหยเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปลูกปลงเถิด อัเชวากิจจะมาตับปังโกชัญญามารณาสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังครันเตนะมหาศีเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามะ ตันทิตังตังเวพัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลวว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการฉนี้แล17อภินหาปันจเวขับปาทะชาราธรรมม,มหิชรังอนติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาที่มามหิชพยาทิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมามหิมารานังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กรรมมัศกรรมหตกรรมมาทายาธากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามิกรายานางวาปาปะกลางวาตัสทายาธาพวิสามิเราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจากเป็นทายาทคือว่าจากต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอําเหหิอพินหังปันจะเวกขิตตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน